มีหลายคนที่ไม่ค่อยพอใจนะครับความซีดเซียวของไฟล์ข้อมูลหรือว่าไฟล์ภาพดิบที่เป็น RAW ไฟล์นะครับเนื่องจากว่าเวลาที่ตอนบันทึกนั้นเราก็มองเห็นหลังกล้องสีมีความสดใสและมีโปรไฟล์ที่ตั้งค่ามาไว้เป็นอย่างดี แต่เอาเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าจริงๆแล้วนะครับ RAW ไฟล์เวลาเอาเข้ามามันก็ถอดทุกอย่างออกหมด ทีนี้ถ้าอยากจะแปลง RAW ไฟล์ให้กลับมานะครับมองเห็นได้สวยงามเหมือนตอนอยู่หลังกล้องนะครับเหมือนไฟล์ JPEG นั้นจะทำยังไงนะครับ DozzDIY มีคำแนะนำสองวิธีให้ใช้นะครับสำหรับกรณีแรกนะครับ กรณีที่นำไฟล์เข้ามาแล้วนะฮะก็ให้ไปที่ตัวส่วนของโปรไฟล์ใน Basic Panel นะครับจากนั้นกดที่สี่เหลี่ยมที่เป็น สี่ อันนะฮะก็จะปรากฏ Profile Browser ขึ้นมา ให้ดูตรงตัวเลือก Camera Matching นะครับจะมี สิบสาม อย่างของกรณี Sigma เอฟ พี นะฮะตัวเนี้ยผมบันทึกมานะครับก็เป็นน่าจะเป็นตัว off หรือน่าจะเป็น off หรือเป็น standard นี่แหละนะครับแค่นี้เองก็จะได้สีกลับมาเหมือนกับตอนที่ถ่ายอยู่ แล้วเห็นหลังกล้องของกล้องตัวนี้ก่อนนำเข้าแล้วนะครับ เพราะว่าโปรไฟล์หลักๆที่ Adobe เขาเลือกให้คือ Adobe ไม่ Standard ก็เป็น Adobe Color นะ กรณีที่สองนะครับ กรณีที่เวลาเรานำเข้ามานะครับ ยังไม่ได้นำเข้ามาในเครื่องเลยเนี่ยนำเข้ามาแล้วอยากให้ติดโปรไฟล์นั้นไปเลยนะครับ คุณจะต้องไปตั้งค่าในส่วนของ Setting ถ้าเป็น Windows ก็ไปที่ File Preference นะครับหรือว่าถ้าเป็น Mac เนี่ยก็ไปที่ Lightroom Classic แล้วเลือก Preferences นะครับ ก็กด Command ลูกน้ำใน Mac หรือว่า Control ลูกน้ำใน Windows นะครับ หน้าจอ Dialog ในการตั้งค่านะครับ เพื่อกำหนดค่าแม่แบบตั้งต้น เวลาเอาภาพเข้ามานะฮะ เราก็ระบุทั้งกล้องได้เลยนะครับ ว่าจะให้กล้องนี้เอาของอะไรใช้ของอะไรเป็นโปรไฟล์พื้นฐานนะฮะ เห็นไหมครับว่าตัว default เขาจะเป็น Adobe Default นะครับ ก็ให้ตั้งเป็น Camera Setting เลยนะครับ แล้วก็ทำเครื่องหมายถูกที่ Override Master Setting for Specific Cameras นะครับ ต่อมานะครับตรง Camera แล้วก็เลือกชื่อกล้องนะครับที่นำเข้าให้ดี ถ้าอยากละเอียดก็ให้ระบุตัว serial number ไปด้วยเลย <laughs> แต่ว่าก็ไม่จำเป็นอะไรถึงขนาดนั้นที่ต้องกด show serial number นะครับ ไม่ต้องนะฮะ ก็ใช้ตรงนี้ได้เลย ส่วน default ให้เลือกเป็น camera setting แล้วก็นี่ครับ create default ไปเลย ก็จะได้ เท่านี้แหละนะครับในการใช้งานตัวแม่แบบนะครับสำหรับกล้องไฟล์กล้องที่นำเข้ามาก็ระบุไปเลย อยากจะให้ใช้อะไรหรือว่าเรามี preset อะไรตั้งต้นจะให้เขานะครับ กล้องในในตัวที่เรากำหนดไว้นั้น ถ้าเกิดมีไฟล์นำเข้ามาเขาก็จะตั้งค่าเป็น Camera Setting ให้เลยนะครับ แต่ผมไม่เอานะ ผมไม่อยากได้นะ <laughs> โอเคเอาแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตาม DozzDIY นะครับ